ค่ะ วันกักตัววันแรกนะคะ วันนี้ก็มาทำความสะอาดบ้านค่ะ มาทำความสะอาดสวนค่ะ ตรงนี้เป็นที่กักตัว 14 วันของกิฟนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำค่ะ ก็มี คิดว่าจะ กลับบ้านนะคะ ก็เลยเตรียมทำห้องน้ำไว้1ห้องค่ะ ไว้สำหรับ กักตัวค่ะ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ได้ก็อาจจะอยู่ตรงนี้ไปเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศเป็นบรรยากาศที่ เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ กิฟชอบอยู่แบบนี้ ก็สะดวกสบายดีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นแบบบรรยากาศบ้านๆค่ะ ตอนนี้ก็มากวาดนะคะ บริเวณนี้ส่วนใหญ่ใบไม้ที่ร่วงก็จะเป็นใบไผ่อะค่ะ ที่ร่วงลงมาก็จะมากวาดนะคะ ให้มันดูโล่งเมื่อเช้าก็ยังดูรกกว่านี้นะคะ ทุกคนพอกวาดไปก็ดู สะอาดตาดีเหมือนกันค่ะ ใบไม้ ช่วงโควิดนะคะทำให้หุ่นกิฟดูอ้วนมากเลยค่ะทุกคน ปกติ ไม่ได้ถ่ายทำคลิปที่เห็นทั้งตัวแบบนี้ก็จะยังมอง ตัวเองไม่ออกนะคะ แต่พอมาดูในคลิปอ้วนสุดๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณยุ้งข้าวนะคะ ที่ต่างจังหวัดก็จะมียุ้งข้าวเกือบทุกบ้านนะคะ เพราะว่าแถวภูมิภาคเราจะทำนาค่ะ พอทำนาเราก็จะเอาข้าวมาเก็บในยุ้งค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มีข้าวค่ะ เพราะว่า <laughs> เริ่มหมดแล้วนะคะ จะมีอีกทีก็ประมาณช่วงน่าจะพฤศจิกายนนะคะ ทุกคนเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ ก็ ให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวนะคะ ก็จะเป็นบริเวณนี้ค่ะที่กักตัว แต่จะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ กับข้าวก็จะแม่ก็จะเอามาแขวนไว้ที่หน้าประตูให้กินค่ะ คิดว่าถ้าทำกิจกรรมแบบนี้ทุกวันไขมันก็น่าจะลง ได้ไปหลายขีดอยู่นะคะทุกคน แต่อากาศที่บ้านร้อนมากๆเลยค่ะ มันไม่สามารถทำกิจกรรมได้ทั้งวันนะคะทุกคน จะทำได้ก็ช่วงตอนเย็นๆค่ะ ปกติกิฟก็จะอยู่ในห้องแอร์ แต่พอมาเจออากาศร้อนๆก็ยังปรับตัวไม่ได้อะค่ะ ก็ ร้อนสุดๆจริงๆเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่ากี่องศานะคะทุกคน ก็จะใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณนี้ 14 วันค่ะ ก็มีข้าวสารอยู่ แล้วก็มีกับข้าวอาหารแห้ง ก็ ถ้าแม่ยุ่งๆก็อาจจะทานเป็นอาหารแห้งที่เตรียมมานะคะทุกคน ในสวนตรงนี้ก็จะเลี้ยงไก่ค่ะ เป็นไก่บ้านนะคะทุกคน เลี้ยงบริเวณตรงยุ้งตรงนั้นนะคะ และก็อนาคตนะคะ กิฟก็แพลนไว้ว่าอยากจะเลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็เลี้ยงปลานะคะ ในสวนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปลูกผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้รับประทานค่ะ ไว้ทานเองค่ะ จะได้ไม่ต้อง ซื้อแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ การทำกิจกรรมแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคน มันทำให้เราสามารถได้เคลื่อนไหวอะค่ะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะทุกคน เหงื่อก็ออกค่อนข้างเยอะนะคะ กวาดบ้านเสร็จแล้วก็มาให้ข้าวไก่ต่อเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวที่หุงเมื่อเช้านะคะ วันนี้หุงข้าวทานเองค่ะ ก็ ไม่หมดค่ะ ก็เลยตอนแรกคิดอยู่ว่าจะตากเป็น ทำข้าวที่ข้าวอะไรนะ ข้าวแบบโบราณนะคะ ที่เอาไปตากแล้วก็เอามาตำอะค่ะ แต่ยังค่ะ อุปกรณ์ยังไม่พร้อม ก็เลยเอามาใส่น้ำแล้วก็ ให้เป็นอาหารไก่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสำหรับไว้ล้างจานนะคะทุกคน ก็จะใช้บริเวณตรงนี้ไปก่อนนะคะ จานก็ไม่มากค่ะ เพราะว่ากินคนเดียวค่ะ ก็ล้างจาน แต่กับข้าวอาจจะเดี๋ยวรอดูสักพัก ก็อาจจะลองทำเองนะคะ ตอนนี้ก็คือแม่ก็ยังมาส่งให้อยู่ แต่ถ้าบางทีอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็อาจจะทำเองค่ะทุกคน